ไปไหนมาเนี่ยป่านนี้มึงกลับบ้านเนี่ยฮะ
แล้วมึงจะบ่นอะไรได้หมา
ทำไมเหรอบ่นไม่ได้มันเป็นยังไง
ก็กูไปหาเงิน
ลูกมันรออยู่เห็นไหมเนี่ย
มึง
ลูกมันรอจะไปโรงเรียนบ่นทุกวันแล้วทำไม ทำไมมีอะไร
ไม่มีแต่มึงบ่นทุกวันกูรำคาญ
ไงฮะเป็นยังไงถึงมึงยังไงยังไง เอาดิลองดิลองดิ ลอง
อย่าโดนเหรออย่าโดนเหรอ
เอาสิเอาสิเอามาโดนก็โดน
เฮ้ยน้องสาวให้พี่ไปส่งไหมจ๊ะ
โหตูดใหญ่หน้าตีเหลือเกินนะจ๊ะยูฮู ว่าไง
พี่วิว แหม ทำเป็นเล่นตัวไปนะ
วันคืนที่เนิ่นนาน มีเราสองคน
ไอ้ภูไม่ออกมาวะเนี่ย
เออวันนี้ไม่ไม่มาเลยว่ะ ถ้าวันนี้มันก็มา
เอ้า จากวันนี้
จะมีเรา
เราจำไว้ ตลอดไปเอ้ย เอ้ยเอ้ย ไอเด็กคนนั้นเป็นอะไรวะเดินคอตกมาเลยวะ
โอ้โหเดี๋ยวผู้จัดการเองดีกว่า
ดูหน่อยเพื่อน ดูดิดูดิ
เฮ้ยน้องเป็นไงหน้าเศร้า ฮะ
ผมไม่ค่อยอยากกลับบ้านครับพี่
อาการเป็นยังไง
พ่อแม่กลับบ้านไปชอบทะเลาะกัน
โอ้ยมาคุยกันยาวเลยเดี๋ยวมานั่งคุยก่อน
นั่ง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 
นั่งนั่ง เอ้ย
นั่งก่อนนี่เลยนั่งเลย
โอ้ยน้องนั่งเลย อาการเป็นยังไง เครียดเครียด
เครียดเหรอ
เออเครียด
เครียดนี่ไง
แปะเครียดทำไงวะ
จัดไป
ไปรู้สึกดี
ผมไม่เคยลองครับ
ไม่เคยก็ต้องลอง
เอ้ย
ดูมึงจะรู้สึกดี
จะดีเหรอพี่
มันไม่
อยากหายเครียดปะล่ะ
ใช่
เอ้าชน
ไม่มีใครเคยลองมาตั้งแต่เด็กๆหรอไอ้น้อง
เป็นไงเป็นไรเป็นไร
อ่อน
เป็นไร
แรกๆก็เป็นอย่างนี้แหละ
เวอร์ไปเวอร์ไปเอาให้หายเครียดหมดแก้วไป
จัดไป
หมดแก้วไป หมดแก้วไป
อึ๊บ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  อึ๊บ โอ้โห
เอออย่างงี้ดิวะ เล่นทั้งหมดแก้วเลยไปหายเครียดยังเนี่ย
ยังเลยครับพี่
ยังอีกเหรอไอ้แป๊ะไม่หายเครียดด้วย อย่างนี้ต้องจิ๋วแล้วแจ๋วอ่ะ
มาสิพี่ก็รู้ใจด้วย
เออ
มันคืออะไรเหรอครับพี่
มึงไม่ต้องอยากรู้หรอก
โอ้โหหายเครียดแน่นอน นายพาน้องไปจัดหน่อยได้หายเครียด
บ่นทุกวันกูรำคาญ
มันเป็นอะไรฮะเป็นอะไรถึงไม่ยังไง
ไม่มีใครเคยลองมาตั้งแต่เด็กๆเลยน้อง
เอาให้หายเครียดหมดแก้วไปหมดแก้วไป
จัดไปดิ
มันคืออะไรเหรอครับพี่
มึงไม่ต้องอยากรู้หรอก
เอ้ยโค้ก
ว่า
เดี๋ยวนี้กิจการเป็นไงวะ
ก็ ดีนะเว้ยก็เรื่อยๆอ่ะ
เหรอ
อืม ก็เดี๋ยว ไอ้นี่ไงซอตาว
โอ้โห
พี่ครับ พี่ครับ มีใครอยู่ไหมครับ
ใครเรียกวะ
ใคร
ใครวะ
มิกเองครับ มิกเอง
อ๋อไอ้มิกไง ไอเด็กท้ายซอยไง
อ๋อไอเด็กนักเรียนอ่ะ
เออ
เออ
เรียก
ไอ ไอแป๊ะเหรอวะแป๊ะมิกมาหามงอ่ะ เฮ้ยวันนี้วันอะไรวะเอ็ก
วันอังคารเพื่อน
แล้วมันไม่ไปโรงเรียนเหรอวะ
ไม่รู้อ่ะมันหาแป๊ะเหรอ
ไอ้มิกนี่
ไอ้แป๊ะ
ที่
ไหนอะพี่แม่งอยู่ผมมาเป็นอาทิตย์แล้วตั้งแต่โดนจิ๋วก็แจ๋วมา
อ้าวเหี้ย
เฮ้ย
โอ้โหโรงเรียนไม่ไป
ไปเปิดประตูให้มันหน่อยดิมันเรียกมึงอ่ะ
เออ
ได้พี่เอาแม่งเข้ามาก่อน
เออ
แล้วคืนนี้ไปขี่รถเล่นกูปะเนี่ย
ไปดิไม่ไปได้ไงหญิงเยอะแยะ
อุ้ย ซอตาวมาแล้ว
เอาไปรับเลยรับเลยว่าไง
สวัสดีค่ะเฮียโคก
ถึงแล้วเหรอใกล้ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เอาไงเนี่ยถึงหรือไม่ถึงเนี่ย
อีกสิบนาทีอะถึงที่เดิมนะคะที่ที่เรารักกันนะจ๊ะ
อีกสี่นาที โอเคโอเคเดี๋ยวให้เด็กไปรอ
ของดีหรือเปล่ารอบเนี้ย รอบที่แล้วตายกันเป็นคอกค่ะ
โอเคของดีดิ เดี๋ยวโทร โอเคโอเคจ้ะจ้ะ มาเว้ย เอาเดิม
เท่าเดิม ลูกค้าดีเด่น
<laughs> เล็ก
ว่าเพื่อน
ซอตาวมาจะให้ใครไปส่งของดีวะ
เออ
ไอ้แป๊ะแม่งก็หน้าช้ำแล้วอะ
ใช่
ล่าสุดเพิ่งวิ่งหนีมาเกือบเอาชีวิตไม่รอด
โอ้โหไม่ได้เลยเฮ้ยไง เด็กใหม่นี่ไง
ไอ้มิกเหรอ
เออดูแม่งงอมแงมอยู่แล้วจ้างมันสักดอกสองดอกให้มันส่ง เออหน้าใหม่ด้วย
เออว่ะ แม่งเด็กด้วยนะ
ได้
ตำรวจแม่งไม่คิดอยู่แล้ว
จัดไป
เออเดี๋ยวรอซอตาวมา
ให้แม่ง รู้เรื่องเพื่อน
รู้เรื่อง
ใช้เด็กให้เป็นประโยชน์
แป๊ะแป๊ะ
ร้านมันสักอยู่เปล่า
อ๋อแป๊ะมีลูกค้าเหรอ
เออลูกค้ามา
แต่ก็ต้องเรียกมันน่ะงานอยู่ที่มัน
เออ ได้ได้ได้
แล้วมันพามิกไปมันเสร็จจังหวะ แป๊ะ
มันเติมมันอยู่ไหม
มิก แป๊ะ แป๊ะแป๊ะ
ว่าไงพี่
มานี่หน่อยมานี่หน่อย
ว่าไงพี่
โอ้ยแม่ตาเหลือกมาเลย
โห
โอ้โห
จิ๋วกับแจ๋วมันดีอยู่แล้ว
คนละอาการเลยนะยิ้มแป้นเลยนะเฮ้ย
ว่าไงพี่
ซอสตาวมาแล้วว่ะ
เอาดิ
ชิ้นหนึ่ง
รู้เรื่อง
หยิบไปหน่อย
มึงสักอยู่ไหมอ่ะ
ใช่พี่
มิกมานี่ดิ
ครับพี่
อยากได้อีกเปล่า
อยากได้อะไรพี่
เอ้าจิ๋วแต่แจ๋วไง
โอ้ยอยากพี่ยังไม่เต็มเลยพี่
เออเอางี้ เดี๋ยวพี่จะให้มึงไปส่งของให้พี่หน่อย
ส่งอะไรพี่
หน้าบ้านยายเจียด มันจะมีต้นไม้เยอะๆเห็นไหม
พี่
รู้ใช่ไหม
หน้าซอย
อ่า นั่นแหละเอาไปส่ง แค่นั้นแล้วกลับมา เดี๋ยวกลับมาเอาที่พี่
ได้
โอเคนะ
ได้
ได้ไหม
ได้พี่ได้
เออ
กลับมาขอเติมเนี่ย
เดี๋ยวจัดให้ เฮ้ยแป๊ะ
ไป
คืออะไรอ่ะพี่
มึงไม่ต้องรู้หรอก มึงรีบไปส่งแล้วมึงก็รีบกลับมา
ได้ครับ
กลับมาก็มาเอาจิ๋วและแจ๋วแค่นั้นแหละ ไป
ครับ
โทรหาเจ๊เต่า เต่า เด็กผมไปแล้วนะ อ่าที่เดิมบอกเด็กมันละ โอเค โอนเท่าเดิมจำนวนเดิมครับ ครับ เรียบร้อย
มาเลย
เฮ้ยเอ็กซ์แล้วถ้าเด็กแม่งไปโดนจับทำไงวะ
โอ้ไม่ต้องใส่ใจเลยเยาวชนเพื่อนโดนจับเนี่ยก็ปล่อย
เหรอ
เออ
ช่างแม่งเหรอ
สนใจเงินเราดีกว่า
เออ
เออ
นกกระจอกนกกระจอก นกกระจอกทราบแล้วเปลี่ยน
นกกระจอกทราบแล้วเปลี่ยนเหตุการณ์เป็นไงบ้าง
เป้าหมายกำลังมา
นกกระจอกทราบ
นี่ใช่เด็กมดเอ็กซ์บางแคผู้กว้างขวางปะ
ครับพี่
นกกระจอกกินน้ำแล้วชาร์จเลยชาร์จเลยชาร์จเลย หยุดนี่เจ้าที่
ผมไม่เกี่ยวนะผมไม่เกี่ยว
นอนลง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 เกี่ยวได้ไงเมื่อกี้ของมึงมึงเป็นคนยื่น
นะไม่ใช่ของผมนะไม่ใช่ของผม ปล่อยผมนะนะปล่อยผม
ไปเดี๋ยวมึงไปโรงพักเป็นเด็กเป็นเล็กยาวแน่มึงมา
ปล่อยผมนะไม่ใช่ของผมผมไม่เกี่ยว
สวัสดีค่ะเฮียโคก
ถึงแล้วเหรอใกล้ถึงยัง
ใกล้ถึงแล้วค่ะ
เอาไงเนี่ยถึงหรือไม่ถึงเนี่ย
อีกสิบนาทีอะถึงที่เดิมนะคะที่ที่เรารักกันนะจ๊ะ
อีกสี่นาที โอเคโอเคเดี๋ยวให้เด็กไปรอ
เป็นยังไงล่ะเยาวชนหัวอ่อนนะก็ต้องโดนนกต่ออย่างฉันน่ะหลอกใช้
อุ้ย เป็นไรอ่ะ เป็นยังไงบ้างครับกาลครั้งหนึ่งเดอะซีรีส์นะครับกับละครสั้นเรื่องนี้ให้อะไรหลายๆอย่างนะที่เห็นได้ชัดนะครับก็คือจุดเริ่มต้นแรกๆเลยนะก็คือปัญหาครอบครัว
อืม ใช่
ต่อด้วยสภาพแวดล้อมนะครับเราก็ทำออกมาให้เห็นแล้วนะว่ามันเป็นสิ่งสำคัญนะข้อควรให้แบบระวังให้มากๆกับลูกหลานของท่าน
อืม
นะวันเอกอะ
ก็น้องๆหนูๆนะที่มีปัญหาครอบครัวก็ระวังนะอย่าให้คนอย่างพวกพี่เนี่ยหลอกใช้ได้มี
คนอย่างพวกพี่นี่คือในคลิปนะในละครนะในละครนะไม่ใช่ปัจจุบันตอนนี้
ในคลิปในคลิปเออ ใช่มีอะไรไม่สบายใจแนะนำให้ปรึกษาครอบครัวดีกว่า
อืม
ไม่มีใครรักเราเท่าครอบครัวของเรา
อืมนี่นะก็เหมือนน้องมิกในเนื้อเรื่องนะก็สุดท้ายแล้วก็ต้องถูกจับแล้วก็ส่งไปที่สถานพินิจ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับนะใครมีความคิดเห็นยังไงกับละครเรื่องนี้นะก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆและใครที่อยากจะให้เราทำละครสะท้อนสังคมเนี่ย
ได้ ในแนวไหน
ในแนวไหนในเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับคอมเมนต์มาบอกแนวทางเราแล้วเดี๋ยวเราจะจัดออกมาเป็นละครแบบนี้
อืม ใช่ ใช่
สะท้อนสังคมแบบนี้
ให้รับชมกัน
นะครับนะเอาละต้องขอขอบคุณแขกรับเชิญพิเศษนะครับมดเอ็กซ์บางแคนะครับเพื่อนนะและที่สำคัญต้องขอขอบคุณสถานที่ด้วยนะครับที่เห็นเราถ่ายอยู่นั่นก็คือปิดร้านเลย
อืม ใช่
แทททูฝากหน่อย
นะ มดเอ็กแท็กทูเทิดไทยตอนนี้เป็นบางแคสิบสี่
อืม บางแคสิบสี่
ใช่ครับ
อืมนี่นะก็ใครที่สนใจด้านการสัก หรืออะไรติดต่อมดเอ็กซ์บางแคได้ Facebook
ใช่ มดเอ็กบางแค
อืม
ใช่
เอาล่ะนะครับก็เราสองคน วิ สารวัตรโจ๊ะมาว่ะ ขอลาไปก่อนลาไปก่อนครับอย่าลืมนะครับคอมเมนต์มาเยอะครับคอมเมนต์มาเยอะ เดี๋ยวมันจับใครปะเนี่ย
ให้ชีวิตพวกเรานั้นเป็นบทเรียนที่โรงเรียนไม่มีสอนชีวิตไม่เหมือนละครที่ตอนจบสวยงามอยากขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามจะพยายาม ทำเพื่อความสุขของทุกคน ต่อกันละครั้งหนึ่งช่วงเวลาชีวิตหนึ่งมันจะมีสักเรื่องหนึ่งที่จำฝังใจ บางคนอาจเป็นเรื่องดีบางคนอาจจะ